หน้าเจเจปอมีนา เรียกว่ามาหันไปทางไหนก็เจอครับเจอกับคุณจิ้นเจเจได้นะครับที่ขอนแก่นเรียนเชิญครับพรรคพวกเพื่อนฝูงของคุณจิ้นเจเจครับเจอกันที่ขอนแก่นโอ้แต่ว่าตอนนี้บนเวทียก3เกมเดือดแล้วครับ
เรียกว่าต้องเปิดเกมใส่กันแล้วนะครับแสนซนนี่ในช่วงพักยกทีมงานบังลียะลานี่บอกว่าให้เดินเบียดออกขยันนะครับออกแข้งขวาหมัดขวาโอ้โหแต่ดูโต้ซ้ายมาแต่ละลำนะครับของดอกไม้ป่านี่เนื้อเนื้อจริงๆเอาแข้งขวาเหมือนกันแสนซนไม่ยอมโอ้โหซ้ายอีกแล้วซ้ายนี่ถือว่าจัดจ้านเลยครับไฟนี้ดอกไม้ป่า
ดวลกันแล้วครับกลางเวทีแสนสนไม่ถอยเอาปักหลักดวลกันเลยครับชุมพรกับสงขลาใครเข้าชิงครับอย่างที่ผมได้เรียนไปว่าสำคัญมากนะครับผู้ชนะนี่แต่งตัวรอเลยครับเอาหมัดบวกกันเอาละครับใครจะแม่นกว่ากันครับชุมพรสายอุบหมัดเอาหมัดแม่เฉียวไปเฉียวมาครับ
โอ้โหนี่ครับ มวยรอบครับมวยรอบที่ยิ่งใหญ่อันดับต้นๆของประเทศครับมวยรอบ CP เมจิเงินล้านนี่ครับโอ้ยบวกหมัดกันแล้วครับมาใครก็อยากจะเข้าชิงครับ ดอกไม้ป่าโอ้ลูกศิษย์เสียสุรัตน์ครับมาแสนซนมาลูกศิษย์ของท่านร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์บูดอโอ้ยมาแสนซนกระโดดเข่าคู่เลย
หมัดนี่แรงด้วยกันทั้งคู่นะครับแลกกันแบบเจ็บๆทั้งนั้นนะครับใครพลาดนี่ก็มีสิทธิ์หล่นได้ตอนนี้แสนซนดูว่าเครื่องจะติดแล้วนะครับเดินเบียดเร็วขึ้นมีหมัดนำไปก่อนแข้งขวาแล้ววงไหนก็พยายามจะเบียดแล้วก็ปล้ำตีก็ทำได้ดีนะครับโอ้โหมาโดนซ้ายเอาแล้วครับตอนนี้จังหวะบวกหมัดแลกกันซ้ายกับขวาครับ
ใครจะหนักใครจะแม่นโอ้ยมาการขอเอามาสวนครับโอ้โหมาอาจจะติดการนิดนึงครับยังโดนไม่เต็มครับโอ้โหคู่นี้นี่เร้าใจเลยครับยกนี้อ้าวยกสามบวกกันต่อมาชุมพรหรือสงขลาต่อยไปครับ ไม่มีใครยอมใครครับใครก็อยากเข้าชิงครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมานึกถึงเมื่อวานเลยครับเพชรดำกับคนนองศึก โอ้โหนี่ครับมาจัดแบบนี้ครับมาผลงานการจัดหนุ่มโบ๊ท โอ้โหนี่ครับมาได้ลุ้นได้เสียวตลอดครับอุ้ยบวกมาสายต่ำนี่ได้ลุ้นเลยครับพี่อาลี
เอาละครับโดนก้านคอเข้าไปทำท่าจะเมาแต่ตอนนี้ฟื้นแล้วนะครับแสนซนดูวงในแข็งแรงจริงๆโอ้โหกดตัวย่อยลงมาตีแหละดูนะครับยัดเข้าไปเอาเบียดเข้าไปไอ้โอ้ดอกไม้ป่าพยายามจะไล่แขนสู้เหมือนกันวงในนี่ดูว่าแสนซนจะแข็งแรงกว่านะครับตอนนี้
โอ้โหยกนี้ครับเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะมากมายเลยครับต่างฝ่ายต่างโดนครับต่างฝ่ายต่างเจ็บตัวครับนี่แหละครับซ้ายหมัดมาเอามาชุมพรมีแข้งซ้ายครับสงขลามีหมัดมีศอกขยับหาช่องเอาเจาะหมัดเฉียวไปเฉียวมาเฉียวไปมาใครโดนมาแบบแสนสนก็โอ้โหสุด
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซีสูงพร้อมด้วยน้ำยาบ้วนปากและสบู่เหลวอาบน้ำแปลงต้นมานีโรส TPI Biosan ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้ออกมาเปิดเกมแล้วนะครับแข้งขวาเนื้อไป2ดอกแล้วครับแสนซนดอกไม้ป่าต้องออกมาถอยในเกมตั้งรับนะครับ มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้เป็นระยะเหมือนกันโอ้โหเกมการชกคู่นี้นี่ดูแล้วมันตื่นเต้นมันเร้าใจจริงๆนะครับ
ใครไม่ได้ดูนี่เสียดายแทนครับไปหาดูย้อนหลังได้นะครับถ้าใครติดธุระและดูไม่จบนะครับต้องไปดูในเพจ True for You ครับอ้าวหมัดมาแสนซนต่อยท้องครับมาถือว่าเป็นจุดขายเลยครับดอกไม้ป่าตั้งหลักตั้งลำครับรอที่จะบวกฝั่งซ้ายครับหาช่องถีบไว้แสนซนก็ขยับมาตัวเล็กกว่าครับก็ต้องเดินชวนตัวใหญ่มาเจาะล่างหมัดบวกกันอีกแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับมาแฟนๆนี่ปรบมือกันเกลียวเลยครับโอ้โหนี่ครับมาจังหวะบวกหมัดโอ้โหดอกไม้ป่านี่ต่อยน่ากลัวต่อยน่ากลัวจริงครับ แสนซนก็ใช้ย่อยใช้ย่อยครับเราเห็นแสนซนนี่กดคู่ต่อสู้หล่นมานับต่อนับเหมือนกันครับพี่อาลี
ดูว่าตอนนี้แสนซนนี่เริ่มได้ใจนะครับเบียดเข้าหาไม่กลัวแล้วนะครับเล็กกว่าก็จริงแต่หัวใจนี่ใหญ่นะครับพยายามจะเบียดออกแข้งขวาต่อยขวาดอกไม้ป่านี่ออกมาถอยในเกมตั้งรับก็จริงแต่มีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้เอาละครับเร่งกันเต็มสูบแล้วนะครับตอนนี้โอ้เบียดกันทั้งศอกทั้งหมัดแล้วครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนเท่านั้นแหละครับคู่นี้
ตอนนี้หัวก้อยแล้วครับมีสายตรงครับทะลุกาดไปเลยนะครับเนี่ยครับมารอจะบวกอยู่นะครับดอกไม้ป่าแสนซนแข้งขวานำมาคืนครับหมัดมาโอ้โห ไม่มีใครยอมใครครับคู่นี้ใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศมวยรอบ CP เมจิเงินล้านเงินล้านครับ
โอ้โหสมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรีจริงๆครับตอนนี้นี่ยังดูไม่ออกเลยครับใครได้เปรียบ ว่าจะดูครับซ้ายจากชุมพรหรือว่าขวาหนักแรงจากสงขลา นี่ครับนี่
เล็กกว่าก็จริงนะครับแต่ตอนนี้แข้งขวานี่ทำงานได้ดีเหลือเกินแสนซนโอ้โหดอกไม้ป่านี่ก็มีหมัดซ้ายนะครับทิ่มมาตรงๆคอยสกัดเอาไว้เหมือนกันแข้งซ้ายครับโอ้สวยครับดอกนี้เรียกว่าใครพลาดไม่ได้ดูครับแข้งขวากับแข้งซ้ายนะครับชิงกันออกครับตอนนี้โอ
โอ้ย้
ยเอาแล้วครับหมัดขวาทิ่มเข้าไปโอ้โห
น้ำกระจายไปเหมือนกันครับจังหวะที่แสนซนต่อยได้ครับเอาแข้งซ้ายหมัดมาจิ้มคืนครับโอ้โหถูกที่ถูกเวลาครับว่าคู่นี้ใครจะเข้าชิงเอาหมัดมาแข้งไป บวกกันใกล้ๆเอาแข้งคนละทีครับโอ้โหชอบแบบไหนรักแบบไหนเชียร์ได้เลยครับไม่มีกินฟรีครับเตะมาเตะคืน
โอ้โหสมศักดิ์ศรีครับมวยรอบ CP เมจิเงินล้านนี่แค่รอบรองชนะเลิศนะครับมาเดี๋ยวแฟนๆคิดดูเดี๋ยวคู่ชิงจะขนาดไหนดูครับมาผู้ชนะคู่นี้จะเข้าไปยืนรอก่อนหมดยกหมดยกอันนี้แหมทั้งฟุตบอลถ้วยใหญ่ที่สุดของยุโรปก็ได้ลิเวอร์พูลครับกับเรอัลมาดริดเข้าไปชิงแล้วดูครับมวยรอบที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยมาใครจะเข้าไปชิงก่อนครับคู่นี้
เอาละครับเรียกว่าเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับแสนซนดอกไม้ป่าก็จะชิงเดินบ้างออกซ้ายไม่ถอยนะครับปักหลักสู้กันใกล้ๆกลางเวทีเลยซ้ายกับขวาแสนซนเองก็ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันนะครับเรียกว่าไม่ถอยครับ ดอกไม้ป่าต้องเป็นฝ่ายขยับเข้าหาดูขยับหลอกกันชิงกันออกแล้วครับซ้ายกับขวาครับ
อยากจะทำอะไรต้องทำเลยนะครับเวลายังเหลือครับยกสุดท้ายครับ3 นาทีสุดท้ายครับใครโชว์ผลงานได้ดีเข้าตากรรมการด้านล่าง3ท่านมีสิทธิ์เข้าไปชิงชนะเลิศครับ ดอกไม้ป่าซ้ายครับแสนสนก็พยายามจะเก็บอาวุธเอาโต้ขวาไปครับหมายทั้งคู่นี่เชื่อว่ามีความกดดันพอสมควรครับ
โอ้โหใครชนะนี่เข้าไปยืนรอในรอบชิงชนะเลิศก่อนเลยดูนะครับแสนซนเดินทำได้ดีนะครับแต่ตอนนี้นี่มาถอยปล่อยให้ดอกไม้ป่านี่เดินเบียดเตะซ้ายต่อยซ้ายเข้าไปเหมือนกันโอ้โหเกมการชกก็ยังถือว่าคู่ขี้ใกล้เคียงกันมากๆนะครับมวยคู่นี้
โอ้โหนี่ครับบรรยากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยรอบ CP เมจิเงินล้านครับหรือว่าที่เพิ่งจบไปมวยรอบ CPF เงินล้านนี่แหละครับโอ้โหต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับในเครือของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับในเครือของ CPF ประเทศไทยจำกัด นี่ครับบริษัท CP เมจิ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่ครับแหมอีกอึดใจเดียวครับเหลือเวลาอีกประมาณ1นาทีครับก็จะรู้แล้วครับว่าใครครับจะเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศนี่ครับหนุ่มหน้ามนคนใต้ทั้งคู่ไฟแดงชุมพรน้ำเงินสงขลาครับ
เรียกว่าทั้งคู่นั้นมีอัดฉีดอยู่แล้วนะครับเสี่ยอ๋องยะลานี่100,000 บาทแอดสันป่าตอง 20,000 บาทให้กับแสนซนส่วนดอกไม้ป่านี่ก็มีทีมงานต่อสู่รัฐนะครับก็อัดฉีดมาเยอะเหมือนกันก็ต้องติดตามกันนะครับว่าจะออกใครในช่วง1นาทีสุดท้ายนะครับต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจด้วยกันครับตอนนี้
ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ว่าลูกหลานจากภาคใต้เข้าไปชิงแน่นอนครับ ดอกไม้ป่านี่ชุมพรครับแสนซนนี่สงขลาส่วนตัดเชือกคู่ต่อไปนี่ก็ลูกหลานจากภาคอีสานนะครับ ไก่ป่านี่ขอนแก่นครับยอดอีสานนี่ศรีสะเกษ ติดตามกันเลยนะครับ รออีกไม่กี่อึดใจครับ20 วินาทีเศษๆครับ เราจะได้รู้แล้วนะครับว่านักชกคนไหนครับจะไปยืนแต่งตัวหล่อๆรอนะครับ ในการชิงชนะเลิศมวยรอบ CP เมจิเงินล้านครับดอกไม้ป่าหรือแสนซนครับในรุ่นเฟเธอร์เวทครับ126 ปอนด์ครับใครก็อยากเป็นแชมป์ครับเพราะว่าเงินรางวัลเยอะแล้วก็มีเข็มขัดมวยรอบนี่โอ้โหใส่แล้วมันเท่ระเบิดเลยครับแหมคุยได้แบบยันลูกบวชเลยครับ อ่ะครบยกแล้วนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับดอกไม้ป่าหรือแสนซนครับ แหมคู่นี้นี่ไม่เคยเจอที่ไหนกันมาก่อนนี่เป็นไฟแรกของทั้งคู่นะครับ เชื่อว่าถ้าจบมวยรอบแล้วนี่มีโอกาสครับ มีโอกาสเกิดภาค2แน่นอนครับ กรรมการเดินรวบรวมมาให้คะแนนนะครับ ใบที่2ครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ ไปที่แดงครับดอกไม้ป่าต.สุรัตน์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนแสนซนเอราวัณครับ ลูกหลานจากชุมพรนะครับเข้าไปยืนรอชิง